สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดสระมณีนะคะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี วัดสระมณีตั้งอยู่ที่บ้านผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ก่อสร้างยาวนานมาหลายสิบปี ประวัติการก่อสร้างวัดสระมณีนะคะ มีมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นก็มีคำกล่าวขานว่าวัดแห่งนี้นะคะ มีสระลูกหนึ่ง แล้วก็มีมณีโชตินะคะ ลอยขึ้นมาเหนือขอบน้ำในบางวันนะคะ จนมีคนกล่าวขานตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดสระมณีโชตินั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะคะ เรื่อยมาตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์แรก ร่วมกับชาวบ้านที่มีจิตศรัทธานะคะ ในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันนะคะ ปฏิสังขรณ์วัดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ใช้เวลายาวนานมากกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ จนมาถึงวันนี้ทำให้วัดสระมณีแห่งนี้นะคะ ที่ตัดคำว่าโชติออก แล้วก็เรียกชื่อว่าวัดสระมณีจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ ด้วยประติมากรรมอันงดงามตระการตานะคะ ในอำ- ในอำเภอหนองหาน ภายในบ้านผักตบแห่งนี้ค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของวัดสระมณีแห่งนี้นะคะ ที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ห่างจากจังหวัดอุดรธานีมาทางอำเภอหนองหานนะคะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานค่ะ ก่อนเข้าอำเภอหนองหานประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะคะ คุณก็จะเห็นทางเข้าของวัดสระมณี เลี้ยวเข้ามาตามถนนนะคะ หกกิโล ก็จะมาถึงวัดสระมณีแห่งนี้ค่ะ